ตื่นเต้นมากดีใจมากที่ได้กลับมาถ่ายคลิป YouTube อีกครั้งหนึ่งนะ คือจะบอกว่าหายไปนานมากนะคะ หายไปเป็นปีเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตชีวิตกัน ว่าหายไปไหนมาไปทำอะไรมา บอกเลยว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด แล้วก็มาอัปเดตด้วยนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยจะทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกนะที่ถ่ายตั้งแต่ตอนปีใหม่เลยนะคะ อาจจะถ่ายช้าลงช้าไปนิดนึงเนาะแต่ว่าก็มีใจที่จะกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ ปีนี้เนี่ยไม่หายหน้าไปไหนแน่นอน แต่อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเท่าปีก่อนๆหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ คือเราตั้งใจว่าต่อจากนี้จะให้ YouTube เนี่ยเป็นไดอารี่บันทึกชีวิตไปแล้วกันเนาะไม่ได้แบบว่าเราจะต้องวิ่งเข้าหาคอนเทนต์เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะก็อยากให้เป็นแบบว่าพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยจริงๆ เวลาที่มาดูย้อนหลังเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราโตไปยังไงอะไร ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่อยู่กันมาตั้งแต่ dujdow Channel ยังศูนย์ follower นะคะ จนตอนนี้เนี่ยก็แสน up แล้วเนาะและตอนนี้เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราอะโตขึ้นมากว่าจากแต่ก่อนมากๆเลย ยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ยังรับชมช่องนี้อยู่แล้วก็คอยให้กำลังใจคอยถามถึงว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยในใจเราอะอยากทำอยู่นะ แต่ว่ามันมีความแบบหมด passion อะทุกคน เพราะว่าก่อนที่จะหยุดไปอะคือรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วอะเออก็เลยเป็นช่วงเวลาที่แบบหยุดไป ตอนนั้นก็สับสนตัวเองอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มันเป็นช่วงที่แบบงงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกัน แล้วก็บวกกับปีที่แล้วมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิตเยอะมาก เลยเป็นปีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตแบบจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ใช่ใช้ชีวิตเพื่อคอนเทนต์อ่ะ แล้วพอเราได้กลับไปใช้ชีวิตแบบที่เป็นเราจริง ๆ แล้วอะเนาะเราก็รู้สึกว่าเออหลาย ๆ อย่างในชีวิตมันค่อนข้างเติมพลังให้เราแบบเป็นคนที่โตขึ้นมาแบบมีคุณภาพมากๆเลย ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นช่วงที่สับสนกับการทำคอนเทนต์มากๆ ว่าแบบฉันจะต้องทำคอนเทนต์อะไรยังไง ช่วงก่อนหน้าที่จะหยุดไปอะคือเป็นช่วงที่แบบทุ่มเทให้กับการทำคอนเทนต์มากเลย แต่ว่าพอผลลัพธ์อะมันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังอะมันก็ทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอะด้อยค่าตัวเองไปด้วยทั้งๆที่แบบ แกจะด้อยค่าตัวเองทำไม ซึ่งปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ค้นหาตัวเอง เรียนรู้ใช้ชีวิตมากขึ้น ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันแบบ fulfill ตัวเองแล้ว มันพร้อมแล้วที่จะแบบเออมานั่งเล่าหรือถ่ายทอดเรื่องราวอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้แบบรับทราบกันนะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตในคลิปนี้ด้วย ก็จะเล่าย้อนไปตั้งแต่ struggle กับการทำคอนเทนต์นะคือเราเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์มาตั้งแต่เรียนจบ แล้วมันก็ไม่ได้มีแบบองค์ประกอบอื่น ความรู้อื่นที่จะทำให้เราอ่ะมี เรื่องมาเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เออวันๆก็อยู่แต่แบบเรื่องเครื่องสำอาง เรื่องไปเที่ยว ซึ่งบางทีอะพอเวลาที่ผ่านไปอะเนาะ เออแล้วองค์ความรู้เราอะมันยังอยู่เท่าเดิมอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยมีเรื่องเล่าอะไรเลย เมื่อเทียบกับคนอื่น แล้วก็ความชอบของเราอะมันไม่ได้ชอบทำอะไรเลย นอกจากแบบเออนั่งถ่ายคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความชอบ ก็เลยพยายามจะมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราชอบอะไรวะที่มันแบบว่าสามารถมาทำเป็นคอนเทนต์ได้อะไรเงี้ยเออมัน feel เหมือนแบบกลับมาตันอีกรอบหนึ่งอะนึกออกใช่ปะเออแล้วมันคิดไม่ออก แล้วพอยิ่งคิดไม่ออกมันก็ยิ่งแบบ ไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้อะเหมือนเวลาที่เราคิดงานไม่ออก มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยเราไปปล่อยสมองปล่อยใจให้มันโล่งๆบ้างเนาะแล้วมันถึงจะคิดออกว่าเออจริงๆแล้วอะไอเดียของเราที่มันมีอยู่มันคืออะไร ในเรื่องของการทำงานทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้สึกตัวเองเลยว่าเออมันจะมีการ drop ไปช่วงหนึ่งเนาะแต่ว่าสำหรับเรามันเป็นการ drop ที่เราจะกลับมากระโดดกระเด้งอีกครั้งหนึ่งแต่จริงๆใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าเราอะไม่ได้หายไปไหนเนาะก็ยังลงคอนเทนต์อยู่จะเปลี่ยนรูปแบบการลงจากคลิปยาวใน YouTube นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นแทนแล้วพอเราไปลองเล่น TikTok ก็ก็ชอบนะเออแต่ว่าก็ชอบทำ YouTube เหมือนกันพยายามจะกลับมาทำ YouTube แต่อย่างที่บอกเนาะว่าใน YouTube เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นแบบในรูปแบบที่มันโตขึ้นใช้ความคิดมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเรามากขึ้นในเรื่องของการงานปีที่แล้วเนี่ยพอหยุดทำ YouTube ไปเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเวลาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รู้สึกได้ว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราชอบอะไรแล้วก็เออเรามีความถนัดในด้านไหนมันมีการได้ไปตกตะกอนกับตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าฉันเป็นคนยังไงชอบอะไรฉันทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะก็เลยเกิดมาเป็นอาชีพใหม่ที่จะทำในปี สองพันยี่สิบห้า นี้และคิดว่าก็คงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่อาจจะกลายมาเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้เนาะที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าทำคอนเทนต์เนี่ยเป็นอาชีพหลักซึ่งมันคือความชอบของเราเลยแหละเออถ้าบอกว่าให้ตอนนี้หยุดทำอ่ะก็ไม่อยากหยุดนะยังแบบไปเจอของดีมาก็มารีวิวทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบเหมือนกันที่แบบรู้สึกว่าก็ขาดไปไม่ได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามาเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะอาชีพใหม่ของเราคืออะไรรู้ไหมตอนนี้คือ Insurance Planning and Wealth Management นะคะหรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือขายประกันก็ได้เอองงปะว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ไงตอนแรกอะก็งงตัวเองเหมือนกันเว้ยแต่จะเล่าให้ฟังก็คือมันมีเหตุผลหลายอย่างมากที่ support นะคะเรื่องแรกเลยนะก็คือประกันตัวเองอะจะหมดเว้ยเออเราก็เลยทำการศึกษาศึกษาไปศึกษามาก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราสามารถอธิบายได้แล้วก็สามารถทำอาชีพนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าให้พูดถึงเรื่องประกันน่ะก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะจะรู้แล้วก็เข้าใจหมดเพราะว่ามันข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราเป็นคนที่เหมือนอ่านแล้วเราเข้าใจแต่ละประกันมันเป็นแบบไหนก็ทำให้รู้สึกว่ามันอินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้าในเมื่อเราชอบสิ่งนี้มันก็มาเป็นอาชีพได้หรือเปล่าแล้วบวกกับตัวเองเนี่ยมีตัวแทนที่ดีอยู่แล้วเหมือนก็คุยเล่นๆกับเขาอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยจะขายประกันได้ปะเขาก็บอกว่าอ่ะมาลองดูก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการเริ่มต้นอาชีพนี้แบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ดาวอะเข้าโครงการ เอฟ เอ Prime ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นโครงการ Financial Advisor ของทาง เอ ไอ เอ เนาะที่ต้องไปเรียนเข้าคลาส ไปเรียนรู้รูปแบบการทำงาน ไปเรียนรู้ประสบการณ์
อ่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในคลาสเรียนนะคะ ใครที่มีความคิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือนไปนั่งฟังขายตรงหรือเปล่า คือจะบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยเนี่ยคือเหมือนเราเข้าคลาสเรียนตอนเราเรียนมหาลัยเลย วิชาที่เรียนเนี่ยก็คือมีประโยชน์มากๆ ก็จะเรียนแบบ basic เกี่ยวกับ product ที่มีขาย เอาไว้เวลาคุยกับลูกค้าเราจะได้รู้ว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยมีความต้องการที่เหมาะกับ product ตัวไหน เรียนเกี่ยวกับงบดุลงบการเงิน การวางแผนภาษี การวางแผนมรดก แนวคิดเรื่องการเงินที่ทำให้เราเนี่ยสามารถไปแนะนำคนอื่นต่อได้ และที่สำคัญคือมันเรียนฟรีค่ะทุกคน
แล้วพอไปฟังอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับเราด้วยเราเชื่อว่าถ้าทุกคนอ่ะมีความใส่ใจในเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเช่นกันแต่ว่าเอาความเป็นจริงเนาะก็คือทุกคนมีงานทำมีสิ่งที่ต้องดูแลมันก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาใส่ใจตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นอีกหนึ่งคนที่เราสามารถถ่ายทอดออกไปได้แล้วเขาเข้าใจเขาก็จะอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเราชอบอยู่แล้วให้คนรอบๆตัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันมา fulfill จิตใจมากๆเลยในวัยนี้และประจวบเหมาะกับช่วงเวลานี้ที่แบบพอโตขึ้นเนาะทุกคนก็จะแบบรู้แหละว่าประกันอ่ะมันสำคัญยังไงซึ่งดาวอ่ะเป็นบุคคลที่ซื้อประกันตั้งแต่ตอนเรียนจบซื้อตั้งแต่ตอนที่แบบทำไมกูต้องมีประกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะทำงานฟรีแลนซ์เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาใครจะดูแลเราแค่นั้นเลยประกันเล่มแรกที่ทำก็คือเป็นประกันสุขภาพถ้าวันนึงเราป่วยขึ้นมาเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทำงานราชการที่จะต้องมีใครมารับผิดชอบเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนาะซึ่งทำแล้วอ่ะมันก็ได้ใช้จริงๆทุกคนมันได้ใช้ด้วยความที่เราไม่ได้คิดว่าจะได้ใช้ด้วยตอนที่เราเป็นแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าดีนะเนี่ยที่ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้ออ่ะกูจนแน่เพราะว่าค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลคือแพงมากอันนี้ไม่ได้อยากจะมาวิวแบบทุกคนต้องซื้อประกันกับฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือ based on จากผู้ใช้งานจริงเรื่องประกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าประกันเนี่ยสำคัญกับตัวเองมากแล้วพอโตขึ้นอ่ะมันก็ feel แบบจากผู้เสพสู่ผู้ขายอย่างเงี้ยทุกคน get ไหมอีกเรื่องนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าประกันอ่ะมันสำคัญมากๆนะคะคือตอนที่แม่ป่วยค่ะซึ่งตอนนี้แม่ของดาวอ่ะได้เสียลงแล้วนะคะด้วยโรคมะเร็งไทรอยด์นะก็รู้สึกว่าเออเป็นเวลาที่เร็วอุ้ยจะร้องไห้ อ้าจะร้องไห้อ่ะ แล้วคือโชคดีมากๆที่แบบ <laughs> พ่อเนี่ย เป็นราชการรับราชการอาหารเนาะแม่ก็ใช้สิทธิ์ของพ่อพอเป็นคู่สมรสอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เบิกได้เลยปัจจุบันเนี้ยที่เราไปทำงานเป็นแบบฟรีแลนซ์อะ แล้วเราจะไปเบิกใครได้ใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองอะทุกคนแล้วลองคิดดูดิว่าถ้าเกิดว่าเราป่วยอะแล้วเราไม่มีตังค์อะเครียดกว่าเดิมอีกอะกูเครียดเรื่องป่วยอยู่แล้วอะกูต้องมาเครียดเรื่องเงินที่แบบกูจะหาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออประกันอะมันสำคัญมากๆก็ถ้าจะให้รีวิวอะเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่เราจะป่วยในอนาคตแล้วถ้าเกิดว่าเราแก่มาเราก็แบบมีค่ารักษาแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลดีๆได้แล้วก็ไม่ต้องแบบเหมือนไปคอยรอแบบกว่าจะได้ตรวจกับโรงพยาบาลรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นวิถีชีวิตแม่แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยแทนกว่าจะเสร็จก็บายอะไรเงี้ยคนก็เยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออไปนั่งรอแล้วแบบมันใช้เวลาไปทั้งวันเลยอะมันเสียเวลาไปทั้งวันเลยแล้วก็แบบมันต้องไปแย่งกับคนอื่นก็รู้สึกว่าแบบเออเรามีชีวิตที่ดีกว่านั้นได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยหยุดไม่ได้ทำไงดี นี่แหละค่ะเลยเป็นเหตุผลหลักๆนะคะที่รู้สึกว่ามันมา support ในสิ่งที่ เออที่ทำให้เราอยากจะทำมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเรามีความรู้แล้วเราไปบอกความรู้ต่อคนอื่นได้อะทำให้คนอื่นเข้าใจเรื่องประกันมากขึ้นอะโดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเราจะมาแบบเออมาขายอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าการที่แบบมีประกันอะคือมันคือประโยชน์กับตัวคนที่ซื้อเองด้วยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เคยเจอหรือไม่เคยใช้อะก็คืออาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบทั้งใช้เองทั้งแบบเห็นจากแม่เราก็รู้สึกว่า เออมันไม่เป็นมันเป็นสิ่งที่มันไม่มีไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยจริงๆก็เพิ่งเข้าวงการนี้ได้ไม่นานนะคะก็อยากฝากเนื้อฝากตัวเนาะใครที่สนใจเรื่องประกันอะไรนี้ค่ะดาวเนี่ยก็คือสามารถให้คำแนะนำได้เนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะดาวมีไปสอบ ไอ ซี License มาแล้วด้วยเนาะก็สามารถเป็นผู้แนะนำการลงทุนให้ได้เนาะสามารถขาย Unit Link ได้นะคะแนะนำ Unit Link ได้ใครที่มีความคิดที่แบบอยากป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงไม่ให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันติดลบเนาะมาคุยกันได้นะคะเรื่องนี้ก็สามารถทักไลน์ดาวมาได้เลยเนาะเป็นอะไรที่แบบพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับทุกคนมากๆอ่ะต่อมานะก็มาพูดถึงในเรื่องของ Goal สองพันยี่สิบห้า กันบ้างดีกว่านะคะมาอัปเดต Goal ประจำปีนี้เนาะอันดับแรกเลยเนาะก็คืออยากกลับมาทำ YouTube ก่อนเนาะจริงๆอะเราเป็นคนที่ขยันถ่ายมากเลยนะแต่ว่าไม่ลงปีนี้ก็เลยจะพยายามลงอัปเดตทุกคนเนี่ยหายคิดถึงด้วยเนาะแล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะก็จะอยากมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คงเป็นในเรื่องของอาชีพใหม่เนี่ยแหละที่รู้สึกว่าอยากทำให้ถึงตามเป้าเนาะซึ่งเป้าของเรานะคะปีนี้ก็คือ เอ็ม ดี อาร์ ที มันคือคุณวุฒิที่จะการันตีในการเป็นตัวแทนประกันนะคะคือ feel เหมือนแบบว่าเออถ้าทำให้ได้ยอดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้คุณวุฒินี้มาซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยไปเก็บเบี้ยคนมาแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนคุณวุฒิมาตรฐานการทำงานอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากคว้าอันเนี้ยมาให้ได้ก็ปีนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งดีๆนะคะที่เราอยากบอกต่อในการเริ่มต้นใหม่ปีนี้เนาะซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เข้าใจตัวเองมีการตระหนักรู้กับตัวเองรู้ว่าเออตัวเองเป็นยังไงทำอะไรได้ไม่ได้พอเรารู้ว่าอะไรที่มันไม่ใช่เราเราก็ตัดออกชึบเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยก้าวโตขึ้นไปได้ไวโดยที่ไม่เสียเวลากับเรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะซึ่งก็คืออันนี้เลยนี่ หนังสืออะไรคะพี่อ่าอันนี้นะคะชื่อว่าหนังสือ Strength Finder นะคะใครที่อยู่รอบๆตัวดาวเนี่ยดาวก็จะแนะนำเล่มนี้หมดจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่หนังสือที่แบบต้องมานั่งเปิดอ่านทีละหน้าอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเราต้องไปทำแบบทดสอบก่อนไอเดียของเล่มนี้นะคะก็คือ Strength Finder คือการค้นหาจุดแข็งของตัวเองเขามีแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถต่อยอดจุดแข็งอันนั้นของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อไปได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพัฒนาจุดด้อยของตัวเองเลยเพราะว่าก็มันด้อยอ่ะพัฒนาไปอ่ะมันก็ไม่ดีเท่าจุดแข็งอ่ะสู้เราไปพัฒนาจุดแข็งให้มันเก่งให้มันแกร่งดีกว่าไหมวิธีการนะคะก็คือซื้อหนังสือมาใช่ไหมเขาก็จะมีแบบรหัสนะคะหนึ่งเล่มต่อหนึ่งรหัสแล้วก็มีโค้ดนะคะแล้วก็โค้ดเนี้ย เข้าไปกรอกมันจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เอาไปใช้งานในเว็บของเขานะคะ Gallup Strengths ที เอช Center แล้วเขาเนี่ยก็จะให้เรากรอกรหัสอันนี้เข้าไปเพื่อทำแบบสอบถาม เราจำไม่ได้แล้วว่ามันจะมีกี่คำถาม แต่ว่าเออมันก็ต้องใช้สมาธิในการทำอยู่อะไรเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีประมาณเนี้ยเออแต่ว่าอยากให้ทุกคนตอนที่ทำอยู่ก็คือมีสมาธิเนาะซึ่งทำออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราเป็นคนที่มีจุดเด่นในด้านไหนบ้างเนาะแล้วก็เนี่ยมาอ่านนะมันก็จะบอกเลยว่า เราจะพัฒนาต่อไปในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ พอซื้อมาแล้วปุ๊บมันทำให้เราเหมือนตระหนักรู้ว่าเฮ้ยกูเก่งด้านนี้ว่ะอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เราแบบเข้าใจตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในแง่ของการทำงานเนาะใครที่แบบเป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ยนะคะ ที่ต้องคอยจับคนมาทำงานร่วมกันอะถ้าเกิดว่ารู้ว่าแต่ละคนอะเป็นแบบไหนอะแล้วก็สามารถจับคนอะมา match ในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดทีมเวิร์คในการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ถ้าในมุมลึกลงไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่การที่จับใครก็ได้มาทำงานร่วมกัน แต่ว่าจะต้องดูนิสัยดูจุดเด่นของคนนั้นด้วยว่าเป็นยังไง อะไรที่สามารถพัฒนาอะไรที่มันจะเสริมกันได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มเลยที่แนะนำแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักตัวเองเนาะเพราะว่าเวลาที่ทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตรงกับตัวเองนะคะเขาก็จะให้มา ห้า อันดับนะคะที่เป็นเราเนาะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็คือดาวอ่ะเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์เออเนี่ยคือ number one เลย ซึ่งรู้สึกว่ามันตรงกับตัวเองมากเพราะว่าตัวเองมาทำงานในสายงานเนี้ยมันก็จะเป็นคนที่คิดอะไรที่มันแบบฟุ้งไปเรื่อยอะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปทำงานกับคนที่ใช้ตรรกะมากๆอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมัน drop ลงได้ทุกคน get ปะเออมันก็อาจจะต้องหาคนที่มันมันเข้ากับเราเข้ากับการทำงานของเรา ซึ่งถ้ารู้ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นแบบไหนมาก่อนอ่ะมันก็จะจับ match กับเราอ่ะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอื่นๆก็จะมีแบบผู้เข้าใจความต่างเออเป็นผู้มองอนาคต อันนี้ก็ตรงมากเพราะรู้สึกว่าดาวอ่ะเป็นคนที่ชอบชอบคิดอะไรไปในอนาคตแล้วอะเออแต่ว่าปัจจุบันน่ะก็คือรู้นะว่าต้องทำให้ดีอะแต่เป็นคนชอบคิดถึงอนาคตก่อนไปแล้วเนี่ยที่รู้ตัวเองอะเพราะว่าเพื่อนอะก็เป็นคนบอกเหมือนกันว่า แบบบางทีอะคือมึงอยู่กับปัจจุบันอะมึงก็ทำปัจจุบันก่อนได้ไหมแต่เราก็คิดไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยเราจะไปถึงตรงนั้นละเราถึงจะมีแรงใจในการทำงานปัจจุบันอะให้มันดี feel เหมือนแบบว่าเอ้ยต้องเป็นคนที่รู้ goal ก่อนว่ากูจะทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยกูถึงจะอยากมีแรงบันดาลใจในการที่จะจะอยากทำเนาะอื่นๆมันมีอีกเยอะเลยทุกคนเราก็ไปอ่านว่าเนี่ยตัวเราเองอ่ะเป็นแบบไหนมันดีมากๆอันนี้คือเพื่อนแนะนำมาเหมือนกันแล้วก็อยากบอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะลองไปหาซื้อกันดูใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยก็มีขายแต่ว่าอย่าซื้อเล่มที่เป็นมือสองนะเพราะว่าเล่มที่เป็นมือสองเนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบว่าเขาใช้ไปแล้วอะเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าเราจะซื้อเพื่อเอา quote ไงเราก็ต้องซื้อมือหนึ่งอันนี้ก็บอกไว้ให้ระมัดระวังในการซื้อนิดนึงนะคะเผื่อใครที่แบบเอออยากซื้อมาแล้วแบบซื้อพลาดอะไรอย่างงี้เนาะพลาดมาแล้วบอกเลยและถ้าใครอยากพัฒนาต่อด้านนี้นะที่ไทยเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีคลาสอบรมในเรื่องของ Strength Finder โดยเฉพาะนะตอนนั้นเราก็ไปเรียนมาแต่จำไม่ได้แล้วว่าสมัครมาจากไหนเออเหมือนแบบมีคนแนะนำให้ไปอีกทีนึงก็เลยแบบไปไปตามเขาอะไรเงี้ยค่ะจากตอนแรกที่เราทำแบบทดสอบได้ห้าข้อใช่ไหมแต่ว่า พอไปอบรมอ่ะเราจะรู้ของตัวเองเลยถึงสิบข้อนะคะอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาพัฒนาต่อได้ในทางแง่ของความสัมพันธ์การทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าพอเรารู้เรื่องเนี้ยเรารู้รู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองขึ้นเยอะมากๆเป็นอะไรที่แบบอืมรู้ว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้คือแบบจบสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตชีวิตกันประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการรวบยอดที่ครบรสอยู่เหมือนกันแต่บางหัวข้ออาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากสักเท่าใดเดี๋ยวเรามาดูจากคอมเมนต์ก่อนแล้วกันเนาะว่ามีใครอยากรู้เรื่องอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปดูดอนอะไรที่ทำปีที่แล้วแล้วดีอะไรที่ทำปีที่แล้วแล้วไม่ดีจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแต่ก่อนจากไปวันนี้นะคะก็ต้องอวยพรก่อนว่าปีนี้นะคะปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีการเริ่มต้นที่ดีๆสำหรับทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมหวังในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาขอให้ทุกคนเจอความสัมพันธ์ที่ดีที่ทำให้รู้สึกว่ารักตัวเองมากยิ่งขึ้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและสำหรับปีที่แล้วนะคะนอกจากคนดูที่รอคอยแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกแบรนด์นะคะที่จ้างงานเนาะปีนี้ก็กลับมาแล้วนะคะก็สามารถจ้างได้แต่ว่าอาจจะเลือกงานเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเรามากขึ้นแล้วว่าเราเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้รอดูคอนเทนต์ของดาวในปีนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะก่อนไปยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ก่อนได้เลยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย